โอ้ หิวไส้แทบขาดน่ะ ในที่สุดฉันก็จะได้กินสักทีแป้งโยคีในรัศมีวงกลมเป็นที่นิยมใจได้ใจดี
เดียนเป็นสาวน้อยหลงป่า อุ้ยปลา โอ้ยต้องไปของผู้ชายคนนั้นแน่ๆเลย
วันนี้ก็ลาพาเหมือนกันนะเนี่ย
เดียนขอกินด้วยได้ไหมฮะ
มึงใครจับตาดูในสิ่งที่จะเกิดให้ดี เออถึกยิ่ง
ไม่รับสมัครนักร้องค่ะ
โอมาป้อนอีเวน พุทธังบังตาธัมมังบังตา
มันขึ้นมาทำอะไรบนนั้นวะ
สังฆังบัง บาดทะยักไปกิน
อุ้ยเบาเดี๋ยวแบ็คอัพหลุด
พี่ให้หนูเลือกเอา ระหว่างดูดหรือเลีย
ขอต้อนรับสู่ยูกันดา มาเดี๋ยวผมช่วยครับ ขอบคุณมากครับพี่ชาย เออ เออ แล้วว่าแต่พี่ชายคิดยังไงกับลุงตู่ล่ะครับเออ
เฮ้ยได้เชื่อแล้วไปเชิญ
เขาให้ตัวเลือกเอา ว่าจะคบกับเขาหรือว่าอีดอกนั่น
ด่าใครอีกกระเทย
พูดจาไม่เข้าหู อิชนี
นั่นมึงจะไปไหนวะฮะ แล้วมึงเป็นใครวะเนี่ย มึงต้องการอะไรไม่ทราบ
กูต้องการเจออาจารย์
อาจารย์คนไหนวะ
ไม่ใช่พ่อมึงนะการเออ
สามหาว
โอ้ว้าวโอ้
โอ้ย อันติเมตเจ็ดเลย